เตรียมจะรับไม้ต่อจากขวัญฤทัยและสำหรับใจพิสุทธิ์เป็นยังไงบ้างวันอาทิตย์นี้แล้ว
ตื่นเต้นเนาะ
ตื่นเต้นครับลุ้นมากๆเลยครับผม คืออย่างแรกอยากจะขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่คอยดูคอย support ขวัญฤทัยแล้วก็หวังว่าทุกๆคนจะมาดูใจพิสุทธิ์กันเยอะ
ใช่ คือเราอ่ะลุ้นตั้งแต่ตอนละออจันทร์แล้วก็ขวัญฤทัยก็เห็นว่ากระแสตอบรับมันดีมาก แล้วก็เหมือนแบบเห็นไวรัลต่างๆ ทางอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ย เราก็ดีใจกับเพื่อนๆทุกคน ก็หวังว่าทุกคนจะติดตามใจพิสุทธิ์ของพวกเรานะคะ และวันอาทิตย์เนี้ยตอนแรกแหละ ก็เลยทำให้แบบตื่นเต้นมาก
อย่างเส้นเรื่องของเราเริ่มจากเป็นลูกใครก่อนเป็นลูก
โอ้โหไล่ยาวเหมือนกัน
อ่าเล่าเล่าเล่า
อย่างเทพเป็นลูกของ
ๆรณพีครับผมรณพี
อ่
อ่า
แล้วก็เพลงขวัญ
า อ่าฮะ
อ่า
ใช่
และเส้นเรื่องของเราคือ
แต่ เส้นเรื่องของเราอ่ะมันจะเป็นความรักที่เหมือนแบบ เราเจอกันมาแล้วตั้งแต่เด็ก เพราะว่าตัวหนูพุกอ่ะเหมือนถูกเลี้ยงดูมาอยู่โรงเรียนเดียวกันเนอะแล้วเขาก็หนูพุกอ่ะเขาไม่รู้ว่าพ่อแม่ที่แท้จริงของเขาคือใคร
อ่า
แล้วเราจะมาตามหากันในเรื่อง แต่ทีเนี้ยเขาถูกรับเลี้ยงโดยหมอพิสุทธิ์ซึ่งมันเลยทำให้ตอนเด็กๆเหมือนแบบเราได้เจอกันเพราะเรียนโรงเรียนเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
นั่นแหละ
ใช่
แล้วอย่างของเทศจะต้องมาตามหารักแท้เป็นยังไงบ้าง
ครับผมก็จริงๆแล้วตัวรณจักรเนี่ยเขาหลงรักกับหนูพุกตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอเลยครับผมซึ่งเจอกันตอนเด็กมากๆเลยครับเหมือนเรียนโรงเรียนเดียวกันแล้วก็หลงรักใช่
ประถม
แล้วรณจักรก็จีบไม่ติดจนถึงวันนี้เลยครับก็ยังพยายามจีบไปเรื่อยๆเลยครับผมก็ต้องดูนะครับว่า
คือตอนเด็กๆอ่ะคือเขาชอบแต่ว่าเขาแกล้งไง
รณจักร
อ่
อืม
มันทำให้เป็นแบบฝังความฝังใจของหนูพุกว่าผู้ชายคนเนี้ยเขาไม่
า ไม่จริงจัง
ใช่
จริงใจกับเราเขาแบบแกล้งเราเขาจะต้องไม่ชอบเราแน่ๆอะไรอย่างนี้
ใช่ หนูพุกชอบผู้ชายแบบจริงใจครับรณจักรก็เลยต้องเปลี่ยนบุคลิกจากคนที่ชอบแกล้ง
อ่า
เป็นคนที่จริงใจขึ้นมา
เออ
เอ
ใช่
เออ
แล้วอย่างเส้นเรื่องดราม่า
อ
เรื่องดราม่าของอุ้มจะเป็น part ครอบครัวที่เขาตามหาแม่คือตัวหนูพุกอะโอเคเขาเติบโตมาอย่างดีแหละเพียงแต่ว่าเขาก็อยากจะมีแม่อะไรอย่าง
อ่า
อือฮึ
นี้มันก็เลยทำให้เขาแบบตามหาแม่พอรู้ว่าแม่เขาไม่ได้ตายใช่แล้วเรื่องมันก็ดำเนินตั้งแต่ตอนนั้นแหละ
อือฮึ
แล้วมันเลยทำให้ว่า
เหมือนรณจักรมาช่วยตามหาแม่ด้วยครับโดยที่รณจักรนี่เป็นตำรวจเนาะเขาจะใช้
เออ ใช่
connection ของเขาช่วยแบบว่าตามหาคุณแม่ของหนูพุกให้เจอ
ใช่ค่ะแล้วมันจะมี part ของ ตัวด้านตำรวจของรณจักรที่เขาเพิ่มเติมเข้ามาจากในนิยายซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกันด้วยแต่ทุกคนต้องไปติดตามว่ามันจะเกี่ยวข้องกันยังไง
อ่า เออ
อย่างคู่ของเรากับของกับใครข้างรักมากกว่ากัน
อุ้ย
เพราะอันนั้นเขายืนยันว่าเขารักอย่างเดียวใครจะลบกันแต่ก็ขอ
จริงเห
เรา
ใช่
รอคือ
จะรักกันอ่ะ
เขาจะเอา
เธอตีกันไปเลยเราจะรักกันอย่างเงี้ย
เออใช่คือจะเอารออาจารย์รูปเดียวก็คือใครจะลบใครจะแย่งอะไรไม่เป็นไร
ฉันจะรักของฉัน
เออคนเดียวทั้งเรื่องส่วนของเรา
อืม
รณจักรหรือยังไง
ผมว่ารณจักรนี่ก็รักเดียวใจเดียวเหมือนกันนะครับผมคือ
เอ้ย
ชอบหนูพุกตั้งแต่เด็กแล้วก็ชอบจนถึงวันนี้เลยครับผมแล้วก็จีบ
เรื่องของเราตามจีบทั้งเรื่อง
ต้องจีบ ใช่
อ่า
อ่ะ
คือ
ยิ่งกว่าเรื่องนั้นอีกเหรอเรื่องนั้นก็คือเปิดมาก็จะจีบอย่างเดียวไม่ทำงานเลยนะไปฮะ
เห็นดูได้ใน teaser ค่ะว่าเขาจีบไปเท่าไหร่แล้วเขามีมุกเสี่ยวด้วย
เออ
เอ้
อ่า
เออ
ย
พี่ไม่ได้อยากให้หลงกลพี่อยากให้หลงรัก
ขอประโยคเด็ด
เอ้ย
นี
ได้รู้จักมุกเสี่ยวไหมเขาว่ามุกเสี่ยวก่อนได้รู้จักปะ
่ เพิ่งมารู้จักตอนเนี้ยครับผม
หรอ
แล้วพอต้อ่งมาพูดมันเข้าปากไหมครับ
ใช ก็ตอนอ่านแรกๆอะมันจะไม่มีความเข้าใจเลยครับในสมองผม ซึ่งผมก็ไปถามแบบว่าผู้กำกับแล้วก็ถามพี่อุ้มว่าโอเคความหมายมันเป็นยังไงบ้างเขาก็คอยอธิบายให้ผมฟัง ในสุดท้ายก็หวังว่าออกมาจะดีครับผม
ไหนลองเมื่อกี้อีกรอบได้ไหมคะ
อะไรนะฮะ
ลองเล่นแบบมุกเมื่อกี้
ลองมุกเสี่ยวอีกสักรอบ
เออลองเล่นใส่อุ้ม
อ๋อได้
ฉัน
อีกรอบ
หมดอ่ะ
ไม่หลงกลคุณง่ายๆหรอก
พี่ไม่ได้อยากให้หลงกลพี่อยากให้หลงรัก
ว้าย
อ่ะพี่ย้อนกลับไปวันแรกที่ต้องมาเจอกัน
ทำไมใส่หัว
ไม่ตาย
ขนลุก
ผมล้อเล่น
อยากเป็นหนูปุ๊ก
ไม่งั้นหนูปุ๊บอ่ะอุ้มไม่ต้องเป็นหนูปุ๊บอุ้มพอได้ยินประโยคเนี้ยอุ้มรู้สึกยังไง
เออ
เป็นนุ่นเหรอ
ถ้าเป็นอุ้ม
หัวเราะ
ไม่ตอนที่เทพ
เออพอที่เทพพูดว่าเออมุกเนี้ย
พูดประโยคเนี้ย
ไม่ผมบอกเลยครั้งแรกที่ผมพูดบทนี้มันไม่ได้มีเสียงแบบนี้มันจะแบบคนละอย่างเลยครับแบบพูดแบบ
อ่ะขอเสียงขอเสียงขอเสียง
เพี้ยนเพี้ยนแบบงงแบบเบรกของคำก็ไม่ถูกต้องเนาะ
เออเขาแต่เขาฝึกเขาทำกันบ้านเขาแบบลองพูดให้มันธรรมชาติใช่
อ๋อ เขาเป็น
ใช่
แต่ถ้าเป็นอุ้มแบบได้ยินครั้งแรกอุ้มก็จะแบบว่าฮะ
เหมือนกันครับ
เป็นไรอ่ะ
เป็นไรอ่ะ
จักเป็นไรอ่ะ
หลงอะหลงอะไรอะหลงอะไร
แต่น่ารักดีเขาเล่นออกมาน่ารักมากค่ะ
อ่ะไม่งั้นถ้าถามเทศถ้าเอาคำเนี้ยไปจีบสาวในชีวิตจริงเราคิดว่าเรากล้าพูดไหม
เออไม่กล้าครับไม่กล้าพูด
แสดงว่าเรารู้ความหมายแล้วเรารู้
รู้ความหมายแล้วใช่ใช่ใช่
เออ
แต่ไม่กล้าพูดครับ
เออ อืม
พี่ถามก่อนที่จะไอ้ยตอนพอรู้ต้องมาคู่กันอ่ะมันเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเราก็เป็นนักแสดงมาก่อนเขาก็เป็น
ใหม่
ค่ะ
แกะกล่อง
เลย
คืออุ้มเห็นเทศตั้งแต่วันที่มา cast คือตอนแรกอะ cast ไปแล้ว แล้วก็ได้อุ้มมาก่อน ทีเนี้ยเขาก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวเราจะ cast หาผู้ชายกัน ก็เลยเอาอุ้มมาเพื่อทำการ cast เพื่อดูเคมีอะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะ ซึ่งเหมือนเทศเป็นคนสุดท้ายเลยมั้งที่เจอกันในวันนั้น แล้วมันเห็นว่าถึงแม้ว่าภาษาเขาจะยังไม่แข็งแรงอะแต่ว่า character ข้างในเขาอะมันใกล้ คือมันใช่ตัวรณจักรมากๆนั่นแหละ
เออ
เราก็เห็นว่าเออถึงแม้ว่าเขาจะมีอุปสรรคด้านภาษา แต่เขามีความธรรมชาติสูงมากค่ะ
แล้วพอรู้ว่าคนนี้ได้มาเป็นรณจักรคู่เราแบบใช่เลยอ่ะปิ๊งเฮ้ยใช่เลยว่ะ
อ่ะ เออ
ก็ไม่เชิงขนาดนั้น
อ้าว
เราก็หวั่นใจเหมือนกันว่าเอ๊ะ
เกิดไปร้องไห้ที่บ้าน
<laughs> ไม่ใช่
โอ้ยทำงานกับไอเด็กคนนี้
จริงๆดีใจจริงๆดีใจเพราะว่าวันนั้นที่เราเจอเราก็เห็นว่าน้องแบบตัวเทศอะมีเสน่ห์มากๆแบบชีวิตจริงของเขาอะไรเงี้ยแต่เราก็หวั่นใจว่าเอ๊ะ เพราะว่าวันที่เราเจอกันครั้งแรกเทศพูดไม่ชัดเลย ไม่ชัดเลยจริงๆอืม
พูดชื่อตัวละครยังไม่ได้เลยครับวันนั้นนะจริงๆรณจักรเนี่ย
เราคือในบทที่ไป cast วันนั้นมันจะมีแนะนำตัวว่า
กับผมร้อยตำรวจเอกหม่อมหลวงรณจักรจุฑาเทพ
ใช่ซึ่งมันชื่อมันค่อนข้างเป็นคำที่ยากใช่
จ้า
พี่ย้อนกลับไปตอนที่มันจะต้องพูดชื่อเนี่ยเทปท่องนานแค่ไหนอะเพราะมันไม่ได้แบบเหมือนอ่ะแนะนำอาใจพิสุทธิ์ค่ะอย่างเงี้ยเออ
อ่ะอย่าง ของไมกี้อย่างเงี้ยก็คือยศยาวกว่าจะมาถึงชื่อ
เออ
อ่ะเอาเป็นชื่อเต็มไหมฮะ
ของเราเป็นตำรวจ
เออ
หม่อมอะไรวะร้อยตำรวจเอกหม่อมหลวงรณจักรจุฑาเทพรองสารวัตรสืบสวนกองบังคับการปราบปรามยาเสพติดครับผม
นี่
เออเนี่ย
นี่คือตำแหน่งของเขา
ซึ่งอันเนี้ยคือผมจำได้เลยครับว่าคลาสแรกที่เราไปเรียนการแสดงกันนะคือ Activity แรกเลยครับที่เขาให้ผมทำคือให้ท่องบทนี้ ตรงข้างหน้ากระจกอะครับให้มองตัวเองแล้วก็ท่องไปเรื่อยๆท่องไปเรื่อยๆท่อง
อ่า
อ่า
ไปเรื่อยๆ
ให้พูดให้คล่องปากให้ได้
ก็ท่องเป็นประมาณ2 ชั่วโมงได้เลยครับผมกว่าจะได้แล้วตอนนี้ลืมไม่ลงเลยครับ
อ่า
อ่า
ใช่
คือท่องวนไปอย่างนั้นนะคะ
อ่ะแล้วเรารู้จัก
ใช่ครับวนไปเรื่อยๆครับ
ใช่จนกว่ามันจะเข้าปาก
เออ
เรื่อยๆเรื่อยๆครับใช่
อืม
แล้วเทศรู้จักพี่อุ้มไหม
ก่อนหน้านี้
เออรู้จักไหม
เทศ จริงๆผมไม่ค่อยได้ดูละครไทยไม่ได้ติดตามเลยครับผมเพราะว่าอยู่เมืองนอกด้วยเนาะ แต่พอมาเจอพี่อุ้มตัวจริงก็บอกอ๋อแบบ นักแสดงคนนี้เก่งมากๆแล้วก็น่ารักมากๆแล้วผมก็ไปทำ research ทำการบ้านนิดนึงว่าเอ้ยคนนี้คือใครอะครับ
research เฮ้ยเพิ่งรู้ว่าเขาแอบไป
ผมก็เจออันนั้นชื่อว่าอะไรนะที่เล่นเกม
search ชื่อด้วย ฉลาดเกมโกง
เนี่ยฉลาดเกมโกงซึ่งผมก็ไปดูแล้วแบบสุดยอด แล้วก็ดีใจครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ได้ทำงานด้วยกัน
เออแล้วอย่างอุ้มพอเห็นเขาจากวันที่เรารู้สึกเขาพูดภาษาไทยแทบจะไม่ค่อยได้แล้วพอวันนี้มาว้าวเขาเลยไหมคะว่าทำไมเขาได้ขนาด
เพราะเราเป็นหนึ่งเป็นครูเขานะพัฒนาการการถ่ายไปเรื่อยๆอ่ะ
เออ
ใช่อันนี้ถือว่าเป็นอาจารย์ก็ได้นะครับ
จริงๆแบบดีใจเพราะว่าคืออุ้มเห็นตั้งแต่ก้าวแรกที่เขาเข้ามาแบบพูดไม่ชัดเลยแล้วเราก็เห็นว่าเขาพยายามมากๆในทุกๆคิวเราจะเห็นว่าเขามีพัฒนาการแล้วก็ความตั้งใจของเขาแบบ ยอดเยี่ยมแล้วตอนเนี้ยแทบจะเป็นคนไทยแท้แล้วนะคะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อะไรอะไรคือคำ
ก็คือภาษาอังกฤษพูดไม่ได้แล้ว
ภาษาอังกฤษจะพูดไม่ได้แล้วตอนนี้พูดได้แค่ภาษาไทย
เออ
No พูดได้สองภาษาครับ
เออ
เออ
ที่กองเขาบังคับไหมว่าห้ามพูดภาษาอังกฤษนะที่กอง
บังคับครับใช่
บังคับแต่
หรอ
จะ
เขาแอบพูดนะคะ
เคยโดนด่าผ่านวอด้วยครับ
เออยังไงยังไง
มีกติกายังไงคะถ้าพูดภาษา
ผมจำได้ว่ามีวันหนึ่งที่ผมไปกองดูอักษร แล้วคุณกองทัพพีคเนี่ยเขาก็โตอังกฤษเนาะ
อ่า
ผมกับพีคก็จะชอบคุยเป็นภาษาอังกฤษเพราะว่าแบบคุยเรื่องเพื่อนๆกันนะครับคุยสบายๆแล้วมีวันหนึ่งพี่จ๋าวอบอกว่า เฮ้ยเดี๋ยวขึ้นซับดีกว่าซับไตเติลเป็นภาษาไทยดีกว่าเพราะว่าคือมันติดไมค์เนาะเราทั้งกองได้ยินเราพูดภาษาอังกฤษทั้งสองคนเขาบอกว่าต้องมาขึ้นเป็นซับไทยละ
อ่า
ใช่
แต่จริงๆเหมือนแบบเขาชอบเมาเป็นภาษาอังกฤษคือถ้าแรกๆช่วงแรกที่เห็นอ่ะเขาจะเหมือนพูดน้อยใช่ไหมจริงๆเขาแค่พูดไทยไม่คล่อง
อืม
แต่ถ้าให้พูดภาษาอังกฤษนี่คือพูดไม่หยุดนะคะ
อืม
ในกองอ่ะเขาจะชอบเมาทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษเจออะไรมาเวลาเมาเขาก็จะเมาเป็นภาษาอังกฤษก่อนเพราะว่าเขาจะ ได้ feel ที่สุด
ใช่มันรู้สึกอินนะครับ
เออ ใช่
คือพูดเยอะหรือพูดมากพอเขาได้พูดไทยได้อย่างงี้อุ้มว่าคิด
พูดไม่หยุด
เอาใช้คำว่าพูดไม่หยุด
ครับ
เออ
เขาเมาได้แบบรัวมากค่ะ
อ่ะอีกหนึ่งฉากที่ เราไปเรียกร้องผู้กำกับว่าเราอยากจูบนางเอก
อันนี้ผมไม่ได้ทำนะพี่
เออ
เอามันไม่ใช่เป็นคำเรียกร้องจากเราหรอ
ล้อเล่น
character character
เป็นรณจักรที่ทำครับ
เอ้ยเออ
รณจักร
อ๋อเราเรียก
โทษอีกแล้ว
ทำไม
ร้อง
แต่เราจะคุยกับผู้กำกับยังไงก่อน
ทำไมทำไม
รณจักร
เราเรียกร้องในฐา นะรณจักรงี้
ใช่
นักร้องเลยค่ะ
อะไรอะไรที่มันรู้สึกแบบว่าทำไมมันไม่มีอ่ะเออทำไมมันต้องมี
มันต้องมี เออมันต้องมี
เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับจากมุมมองของรณจักรเนาะ รณจักรนี่ไปกองของพี่ๆเขาเนาะ เฮ้ยไม่ใช่กองดิไปหาพี่ๆเขา
อ่า
แล้วก็เห็นว่าอ้าวทำไมพี่ๆเขา
พี่ๆเขาเล่าให้ฟัง
เล่าให้ฟังว่าโอ้โหทำไมมีแบบว่า
โอเค
love scene กันเยอะแยะอะไรเต็มไปหมดตัวรณจักรก็ครับ
พี่คนไหนเล่าให้ฟังขอเอ่ยชื่อระบุว่าพี่
ทั้งหมดเลยทั้ง
อ่ะ
ทั้งหมดโอ้โห
เลย
สี่เลย
อ่ะ
อ่ะไม่พอไปเล่าฟังกับพี่ๆเขาพี่ๆคนไหนที่รู้สึกว่าเขามาขิงว่า
อ่า
โอ
ขิงที่สุด
กองนี้ love scene
ขิงที่สุด
้อันนี้
ละออจันหรือว่าไอ้นี่ก่อนใจพิสุทธิ์
คุ้ม
ไมกี้แน่
อุ้ย
ผมจำได้ว่าวันหนึ่งอะผมไปบอกไมกี้ว่าเอ้ยมีฉากแบบว่ามีฉากจับมือกันแล้วนะระหว่าง
เอาเอ่ยชื่อ
นี่ love scene ของเขาเป็นฉากจับมือ
เลิฟรณจักรกับภพแล้วไมกี้บอกว่าอ๋อจับมือนี่ถือว่า love scene เหรอ ผมว่าอ้าว
มันเจ็บมันเจ็บใจ
โอเคมันน้อยใจผมก็พี่เหมียวครับจัดไปพวกเราต้องมีแล้วครับสักนิดนึง สักนิดนึงมันต้องมีสำหรับตัวรณจักรเนาะเพราะว่ารณจักรเนี่ยเขาก็ brief มาว่าเป็นแบบว่า playboy เป็นคาสโนวาแบบนี้เนาะ
ได้ปรึกษาอุ้มก่อนที่จะไปขอผู้กำกับไหมคะ
ๆเออ
จริงๆ อันเนี้ยรณจักรไม่ได้มาถามอุ้ม เป็นเทศมาถามอุ้มว่า
เอาเทศ
เนี่ยผมไปกองอื่นมาแล้วกองอื่นอ่ะเขามีฉาก love scene กันหมดเลยแล้วบางกองเขาไม่ได้มีแค่ฉากเดียวทำไมของเรามันไม่มี
โอ้
เราสักพักหนูถึงรู้ว่าเขาไปคุยกับพี่เหมียวกับพี่นกด้วย
เออ
อ่ะ
ว่าขอ love scene เพิ่ม
อ่ะตอนส่งสารไปถึงพี่เหมียวแล้วพี่เหมียวนั่งอยู่หน้ามอนิเตอร์เขาหันมามองยังไงบ้าง
รีแอคพี่เหมียว
react
เขาก็หัวเราะนะครับเขาก็บอกว่าอ่ะจัดไปอ่ะก็ได้น้อง
อ่า
แล้วผมก็คือผมมาในฐานะแบบว่าอยากให้เรื่องมันจบแบบสมบูรณ์เนาะแล้วอยากให้แบบว่า
อ๋อกลมกล่อม
ความสัมพันธ์ระหว่างพระเอกกับนางเอกมันจบแบบสวยๆคนดูจะได้แบบดูไปแล้วมีความสุข
อ่า อ่า อ่า
ใช่
อ่ะ
อ่ะแล้ว love scene แรก
แล้ว love scene ที่พี่เหมียวจัดให้มันเป็นแบบไหน
เป็นยังไง
โอ้โหมันยิ่งกว่าที่ผมเนี่ยโอ้โหแบบผมต้องยกตัวพี่อุ้มขึ้นมาทั้งวันแล้วก็หมุนหมุนหมุนกันทั้งวันเลยครับผม
คือมันมี
แล้วก็ยกแล้วก็จูบกันแล้วก็หมุน
ใช่มีลอง dolly ที่เป็นแบบวงกลมอะไรอย่างงี้ด้วย
ใช่มี dolly มีภาพกว้าง close up
ใช่ ถ่ายกันอยู่ครึ่งวันค่ะ
ใช่ระยะเวลานานไหมในการหมุนน่ะ
ไม่ เออ
โอ้ก็เมื่อยแขนอะปวดแขนอะปวดแขน
นะโอ้ครึ่งวันเลยครับผม คือ แล้วก็หมุนไปเรื่อยๆฮะหมุน
ไม่ตอนนั้นเทพคิดไหมว่าอี love scene ที่เราไปบอกมันจะเป็น
มันไม่ได้เออภาพในหัวไม่ได้เป็นอย่างนี้
ไม่ผมก็นึกว่าอาจจะแบบ
มาจูบเฉย
นิดนึงแบบสักอ่ะแล้วก็จบเรื่อง
จุ๊บจุ๊บอ่ะจุ๊บจุ๊บพอ
ไม่ฮะ ปั๊บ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 หมุนหมุนหมุนไป
เป็นไง
อ่ะ
เรื่อยๆฮะ
คุ้มค่าการที่เรียกร้องไหมคะ
อ่ะแล้วไม่ย้อนกลับไปตอนที่ไป
เขาบอกว่าสะใจยังน้อง
เออไม่ตอนที่ไปเสนอพี่เหมียวอะเราคิดว่า love scene ในฝันเราเป็นแบบไหนที่แบบว่า
ในหัวเราที่คิดไว้อะ
ก็จริงๆไม่ได้วางเป็นภาพเลยครับก็คืออยากจะให้ผู้กำกับเขียนขึ้นมาตามที่ผู้กำกับอยากจะได้เนาะแต่ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะ
อืม
มาหมุนตัวอะไร
ยิ่งใหญ่ขนาด
ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ใช่
กันขนาดนั้น
ตอนแรกก็คือขอแค่ให้มีหน่อยแต่
อืม
อืม
อันเนี้ยก็คือเขาจัดมาให้แบบยิ่งใหญ่มากจัดเต็มมาก
มันเป็นม้าหมุนเลยนะ
ใช่ค่ะแบบ
ต้องมาม้าหมุนนี่คือหมุนตลอดเวลา
<laughs> แบบเวียนหัวถ่ายจบคือเวียนหัวซีนนั้น
เออ อ่าแล้วหลังจากนั้นมีอีกไหมหรือว่าพอแล้วไมกี้เอ้ยพอแล้วเทศ
หลังจากนั้นก็อันนั้นก็ตอนสุดท้ายแล้วปะ
<laughs> ใช่
พอละ
หมดละ
แต่เราคือละครโรแมนติกนะ
เราสามารถเอา เออเราสามารถอ่ะก่อน
คือ มันอยู่ที่ ความน่าดูครับมันอยู่ที่การที่คนดูเขาจะลุ้นว่า ตอนนี้ไหมเขาจะ รับโทรศัพท์ไหมครับ ฮัลโหล
ไม่รู้เครื่องไหน
เครื่องพี่เหรอ
ไม่ใช่
พี่ไม่ได้อยากให้หลง
ก็โทรมาไงว่าเอา
ไม่ call center ใหม่อะ
เพิ่มไหม
พี่ไม่ได้อยากให้หลงกลพี่อยากให้หลงรัก
ว้าย มีอันเดียว มีอันเดียว
ลุ้นขนาดไหนกับเรื่องนี้
ลุ้นมากๆครับลุ้นมากๆคือมันเป็นละครเรื่องแรกของผมเลยครับแล้วก็ คือเมื่อวานผมก็เห็นว่ามันเพิ่งขึ้น Netflix แล้วผมก็เพิ่งเห็นชื่อผมในจอ Netflix เป็นครั้งแรก
แล้วเป็นไง
ก็คือแอบแบบดีใจแอบแบบรู้สึกอ๋อก็ดีแบบมันเป็นอะไรที่เป็นความฝันของผมมาค่อนข้างนานครับแล้วตอนนี้มันกำลังจะกลายเป็นความจริง
ใช่
สมกับบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาไหมคะ
เขาอยู่ไทยอยู่แล้ว เขาอยู่ไทยมาก่อนอยู่แล้ว
ส่งครับส่ง
ไม่แต่คือความพยายามของเทพมันจะมากกว่าคนอื่นเพราะด้วยความที่
มา
เรื่องภาษาอะไรเงี้ยพอมันถ่ายจบไปแล้วอ่ะเรารู้สึกพอใจแค่ไหนกับงานของตัวเองที่ออกมา
ผมรู้สึกว่าใน moment นั้นนะผมใส่ เต็ม 100%จริงๆครับ ใส่เต็ม 100%จริงๆครับแต่ บางทีผมก็จะเห็นบางฉากผมก็จะดูออกว่าอ๋อโอเคฉากเนี้ยผมอาจจะ พูดเพี้ยนนิดนึงหรือว่าสำเนียงอาจจะยังไม่ได้
ก็มีข้อผิดพลาดบ้างแต่นะตอนที่เราถ่ายทำอ่ะเราก็แบบเต็มที่
คือเราพยายาม 100%จริง
พี่เหมียวอุ้มกับชื่นชมเรายังไงบ้าง
ๆนี่ไหมอะ <laughs> ไม่เขาก็ชมตอนแบบว่าเสร็จเลิกกองทั้งหมดเขาก็ชมว่าคือเขา
ก็จะคอยบอกแหละว่าซีนไหนดีซีนนี้ต้องแก้ไขอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วผมจำได้เลยว่าเขาบอกว่าเขา she said she's proud that she could see my development as an actor ก็คือเขาบอกว่าเขารู้สึกภูมิใจที่เขาได้มีโอกาสมาดูความพัฒนาของการแสดงของผมไปเรื่อยๆใช่ซึ่ง
เจอเสียงสองมากไหมคะ
เสียงสองไหมนี่แปลว่าอะไร
หมายถึงแบบว่าเหมือนไมกี้ป้าจะว่าไอ้ไมกี้อย่างเงี้ย
ผมก็จะเจอแบบจากพี่นกชาย
ว่า
พี่เทศ
ใครดุกว่ากันพี่เหมียวหรือผู้จัดพี่นก
ก็ผมว่าไม่ได้ดุทั้งคู่เลยครับ มันเป็นแบบว่า feel ครอบครัวจริงๆนะฮะ
อืม
คือพี่นกเขาก็คอยช่วยเหลือผม แล้วก็คุยกันแบบ family ครับ family ใช่
เออ
อุ้มเหรอคะพอเราเห็นเขาตั้งแต่วันแรกพอถ่ายจบ ใจชื้นไหมโอ้พระเอกเราเว้ย
จริง ๆ ดีใจนะ
ใจชื้นเพราะว่าถ่ายจบอะครับ ไม่ต้องเจอกันแล้ว
ไม่ต้องเจอเทศละ
ใจ
ไม่
นี่ไงอาจารย์กำลังให้คะแนนอยู่คุณครูให้คะแนนอยู่
เรา happy มากค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าแบบทุกคนอ่ะ ทุกคนในกองเห็นพัฒนาการของเทศมากๆ แล้วเทศเขาก็แบบตั้งใจเราเห็นว่า คือตัวไอตัวสคริปต์ของเขาอ่ะ เขาทำการบ้านเยอะมากจริงๆแล้วเราก็จะได้เห็นว่าเออเขาใส่ใจใน detail ว่าแต่ละคำมันคือ meaning ว่าอะไรหรือว่าอันนี้ควรจะพูดในแบบอารมณ์ไหนอะไรเงี้ยเขาทำการบ้านละเอียดมากค่ะแล้วเราก็ดีใจที่เห็นว่าเขาเป็นรณจักรที่แบบสมบูรณ์แบบมากๆจริงๆ
พี่ขอโทษนะ
อยากจะพูดเรื่องพี่อุ้มบ้างผมรู้สึกว่าพูดเรื่องผมไปเยอะไปละ
อ่าพูด พูดเรื่องพี่อุ้มว่า อ่ะให้โอกาสพูดหมดเนี่ยคำ
ก็อยากจะขอบคุณพี่อุ้มจริงๆครับที่คอยทำให้ทุกอย่างออกมาในแบบว่า positive thinking เป็นแง่บวกนะครับผมแล้วก็ทำให้ไม่มีความกดดันในกองถ่ายใช่
อื
ขอบคุณค่ะ
ม
สุดท้ายก่อนฝากพี่ถามก่อน เทศสามารถเอา love scene เราไปขิงคนอื่นได้ไหม เมื่อกี้พี่ลืมถามได้ไหมสามารถไปขิงไมกี้ได้ไหมหรือว่าขิงกับ
ได้ไหม ขอมาแล้วมันพอใจไหม
เออ
ได้ผมว่ามันยิ่งกว่า
แต่ไมกี้เขา
สุดยอดอ่ะ
เออ
love scene ตั้งแต่
เออถ้าเราไปขิงแล้วเราคาดหวังคำตอบหรือว่ากับจากไมกี้ไงบ้างถ้าไปบอกเฮ้ยนี่เราได้จูบแบบว่า
ฉากแรก
หมุนนะเว้ยหมุนนะ
หมุนเป็นรางหมุน
อ๋อ
เว้ย
ผมก็ถามว่าของคุณได้หมุนหรือเปล่า
แล้วก็ถามว่าหมุนเพื่อ
รอดูจ้ะ
เพราะว่าแค่นั่งจูบกันเฉยๆของเรามีรัง dolly รอบตัวเลย
เออ อาชนะ
ของเรามีนกด้วยนะนก
เออมีนกด้วย
บินอยู่ของเขาไม่มีนกนี่งงอะดิงงอะดิว่าฉากอะไร
ที่มาฉาย ที่มาฉายาจูบจนอ้วก
ไม่
โอเค
ไป
อ่ะฝากเราจะได้ตอนแรกวันไหน
โอเคฝากละครตอนแรกอาทิตย์นะคะลูก
เจอเลยครับพี่อุ้ม
ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับใจพิสุทธิ์ตอนแรกวันอาทิตย์นี้วันที่ 12 พฤษภาคมนะคะ หรือใครถ้าไม่ว่างดูไม่ทันไม่เป็นไร ดูใน Netflix ได้ค่ะทุกคนดูย้อนหลังกันนะคะ
อ่า
แล้วก็ฝากติด #ใจพิสุทธิ์ EP 1 ด้วยค่ะ
อ่า
ตามนั้นนะครับ
อ่า
ก็ฝากทุกคนดู ใจพิสุทธิ์นะครับตอนแรกวันที่ 12 วันอาทิตย์นี่ครับผม
เดือนอะไรคะ
ห้ามพลาด พฤษภาคมครับ เดือนพฤษภาคมครับผมห้ามพลาดจริงๆนะครับขอบคุณมากเลยครับทุกคนครับ
โอเ
โอเคขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
คขอบคุณค่ะ
ขอถ่ายรูป